ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับขอกราบสวัสดี แฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสได้จัดส่งรถแทรกเตอร์นะครับเป็นหกหกสี่ศูนย์นะครับ ดูมหน้าคาราโลนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับมีโอกาสโอนให้ลูกค้า นะครับเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็น หกหกสี่ศูนย์นะครับ หกหกสี่ศูนย์ สองเพลานะครับคันหน้าคาราโล เป็นเครื่องฟอร์ดนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถเช็คนะครับมีโอกาสจัดส่งนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ สนใจรถแทรกเตอร์ก็ทักมานะครับผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ด จำหน่ายรถไถนะครับรถ มือสองรถเช็ครถตามสภาพรถเก่าบ้านนะครับ รถเก่าไทย ที่อยู่นะครับหนึ่งหนึ่งสามหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ รายการเช็คคันนี้มากมายนะครับ รายการเช็คคันนี้มากมายตั้งแต่นะครับ เปลี่ยนซิลกระบอกใบมีดหน้าใหม่นะครับ เช็คระบบเพลาหน้าสองข้างใหม่นะครับ เช็คระบบเพลาหน้า ดุมซ้ายดุมขวาใหม่เรียบร้อยนะครับ ทำเครื่องยนต์นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนตีปอกเสื้อสูบใหม่นะครับคันนี้นะครับ เช็คปั๊มโซล่าหัวฉีดใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าหัวฉีดใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่นะครับคันนี้นะครับ เช็คระบบเครื่องยนต์ใหม่เช็คระบบคลัตช์ใหม่เช็คระบบเพลาหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ ปรับเฟืองท้ายใหม่นะครับน้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถังเช็คระบบปั๊มแดงให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มขาวใหม่นะครับคันนี้ เปลี่ยนปั๊มขาวใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ปรับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถังเช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับเปลี่ยนปั๊มขาวใหม่กรองไฮดรอลิกใหม่นะครับ คันนี้ ได้เบาะใหม่นะครับ ได้เบาะใหม่ได้หลังคาใหม่นะครับ ได้ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่ บังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้า ใหม่ยางหน้าแท้ห้างยี่ห้อดิสโตนนะครับยางหน้ายางหลังใหม่สี่เส้นแท้ห้างยี่ห้อดิสโตนนะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ ชุดใบมีดไขยังหลีสวยๆนะครับ ชุดใบมีดไขยังหลีสวยๆคานสวยๆ คันนี้นะครับเป็นหางเจ็ดนะครับ ท้ายสวยๆนะครับโซ่ข้างสองข้างใหม่นะครับตัวหมุนใหม่นะครับ ตัวปรับแขนกลางใหม่ เป็นรถเช็คนะครับผม ทำเครื่องยนต์ให้ใหม่เช็คระบบคลัตช์ใหม่ เช็คระบบเฟืองท้ายใหม่นะครับเช็คระบบซีลล้อใหม่เช็คระบบปั๊มแดงนะใหม่ ได้ปั๊มขาวลูกใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ บี นะครับ สนใจนะครับรถหกหกสี่ศูนย์ไว้ใช้นะครับเป็นสองเพลานะครับ ถ้าแบบนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ถ้าแบบนี้ หกแสนแปดหมื่น บาทยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่เบาะใหม่หลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ท่อไอเสียบังโคลนหลังคู่ใหม่ ทักมานะครับผู้ใหญ่สุรชาติแท็กเตอร์ฟอร์ดนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ